ไปนะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
นึกว่าความสุขเดินอยู่รอบๆตัวเรา ถ้ารู้จักไขว่คว้าค้นหาก็จะเจอครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากไหนกันครับเนี่ย ศรีสะเกษ <laughs> หน้าร้อนนี่มาที่นี่อากาศเป็นไงครับ
ขนาดเมษา อากาศจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าธรรมชาติที่นี่สมบูรณ์ครับ ก็เลยมีอากาศที่ดีด้วยนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปพบกับวิถีแห่งความเรียบง่าย ที่จะสร้างความสุข สร้างรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชม ที่นี่บ้านอีต่อง ตำบลปีล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ไปค้นหาและท่องเที่ยวไปพร้อมๆกับนบนะครับ
จากอำเภอทองผาภูมิ ใช้ทางหลวงหมายเลข 323 จากนั้นวิ่งไปทางอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ขับผ่านที่ทำการอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ประมาณ 10 กิโลเมตร เข้าสู่บ้านปิล็อก เลยไปอีก 3 กิโลเมตร ก็ถึงหมู่บ้านอีต่องแล้วล่ะครับ
จากทองผาภูมิมาที่บ้านอีต่องเนี่ยถ้านับเป็นโค้งเนี่ยเขาบอกว่า 399 โค้ง พอเราเข้ามาถึงนะครับ เราจะเห็นเป็นเวิ้งของหมู่บ้านครับ มีน้ำอยู่กลางหมู่บ้าน หมู่บ้านแห่งนี้อยู่กลางหุบเขา
คำว่าอีต่องนะครับ ชื่อเดิมว่าหมู่บ้านนัดเองต่อง นัดแปลว่าเทพเจ้าหรือเทวดา เองแปลว่าบ้าน ต่องแปลว่าภูเขา ซึ่งรวมเรียกและความหมายก็คือว่าหมู่บ้านเขาเทวดาหรือเทพเจ้า ก็เพี้ยนเป็นเรียกว่าเป็นหมู่บ้านอีต่องไปนะครับ
มาถึงแล้วครับโฮมสเตย์บ้านอีตองที่นี่นะครับก็เป็นโฮมสเตย์นะครับบ้านไม้แล้วก็ยังคงรูปแบบนะครับของบ้านแบบเดิมๆในสมัยก่อน นี่มีเต็นท์ด้วยครับ โอ้ น่านอนมากเลยครับ นี่นะครับบรรยากาศที่คุณสามารถมาสัมผัสได้เลย ที่บ้านอีตอง จังหวัดกาญจนบุรีครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ คนในหมู่บ้านเนี่ยทุกคนใช้ความสามัคคี พูดคุยกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของร้านค้านะครับเรื่องของการเปิดบ้านเป็นโฮมสเตย์เนี่ยเขาสามารถทำได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของพวกเขา ยังมีความน่ารักให้คุณได้สัมผัสแบบเดิมๆแบบนี้แหละครับ ที่นี่เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นเหมืองเก่าครับที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากเลย คนที่นี่เนี่ยก็จะเป็นคนไทยเชื้อสายพม่า พี่สมอครับอยากรู้ว่าถ้าเป็นภาษาพม่าเวลาเราทักทายสวัสดีกันเนี่ยทักทายกันยังไง
ถ้าผู้หญิงก็
ผู้หญิงว่าไง
မင်္ဂလာပါရှင်
เมงกะลาบาเช
ผู้ชายก็မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ
เมงกะลาบาคิมยา อ๋อสวัสดีครับ ขอบคุณแล้วครับ
ကျေးဇူးတင်
ชิซุเต โอ้ได้ความรู้เยอะเลยชิงซุเต ขอบคุณครับ <laughs> ตอนนี้นกกำลังเดินมาในชุมชนของหมู่บ้านชาวไทยเชื้อสายพม่า ตลอดเส้นทางนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นคนงานเก่า รูปทรงก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมแบบเดิมที่คุณสามารถมาเห็นได้ ทุกบ้านนะครับมีการปลูกดอกไม้นะครับ ประดับสวยงามตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งดอกรักเล่อันนี้ดอก
ตุ๊กตาญี่ปุ่น
ตุ๊กตาญี่ปุ่น นี่นะครับก็คือหิ้งพระ
หิ้งพระของชุมชนที่นี่จะต้องเป็นส่วนหนึ่งของบ้านออกมา
ทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ด้วยครับ
เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งในการสร้างบ้าน
ของคนไทยเชื้อสายพม่า
ใช่ ซึ่งเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของบ้านเลยนะครับ จะต้องมีหิ้งพระจะต้องเจาะรูแล้วออกมา
ครับ
จะเห็นมีทุกบ้านเลยนะครับ
ครับ โอ้นี่สุ่มไก่เหรอครับผู้ใหญ่ครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ นี่คือเทคโนโลยีอันล้ำค่าของชุมชนบ้านอีต่องนะครับ
เทคโนโลยีเลยเหรอครับ
ครับ เอาไว้สำหรับย่างผ้าเวลาช่วงฤดูฝน
หน้าฝนเนี่ยฮะฝนตกหนักมาก ฝน 8 แดด 4 ต้องทำยังไงให้เสื้อผ้าซักแล้วทำให้แห้ง
ต้องย่างผ้าไม่งั้นผ้าจะไม่แห้ง
เอาสุ่มนะครับตอนแรกก็นึกว่าเหมือนสุ่มไก่เขาเอาถ่านไปไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาผ้านะครับวางบนสุ่มรอบๆ
เคยเห็นไหมครับอย่างนี้
ยังไม่เคยครับ
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอีต่องมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้านที่นี่นะครับก็คือมีการทำไม้กวาดเพราะที่นี่ดอกไม้กวาดขึ้นเยอะเหรอครับ
รอบๆหมู่บ้านครับตามเขานี่ครับมีหมดเลย
ก็จะขึ้นทั้งหมดอยู่แล้ว
จะขึ้นทั้งหมดอยู่แล้ว
ถ้าภาษาที่นี่เขาจะเรียกกัน
เลสกา
เลสคาเลสคาดอกยานั่นเองครับ นี่มาถึงขั้นตอนพิเศษ อันนี้มีอุปกรณ์อะไรครับ
เอาไว้รัดด้ามไม้กวาดนะครับ อุปกรณ์นี้นะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าดอกไม้กวาดเนี่ยมันสามารถเอามาทำเป็นไม้กวาดได้ แต่แปลกตรงที่เขาสามารถใช้ภูมิปัญญาของเขาดั้งเดิมนะครับ ใช้ไม้กระดาน ใช้เชือกผูกกับคือข้างบน แล้วมีวิธีการมัดของเขาอ๋อ ใช้เท้าเนี่ยเหยียบน้ำหนักตัวเนี่ยดึงลงไปครับ แล้วก็บีบให้เข้าหากัน
แบบนี้เยอะแล้วก็เนี่ย แน่นดีครับ
อ๋อนั่นดี
คือเป็นการทุ่นแรงมากเลยตรงนี้
การทำเนี่ยบอกได้เลยคำเดียวครับ ไม่ง่ายต้องใช้ประสบการณ์ล้วนๆ พอเดินไปตรงสะพานนะครับเขาโชว์การร่อนแร่ให้เราได้ดูด้วยนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาร่อนกันยังไงเขาหาแร่กันยังไง
ปัจจุบันนี้เราไม่มีการทำแร่แล้วแต่ว่านี่คือวิถีชีวิตดั้งเดิมมาสาธิตให้ดูนะครับก็วิธีการหาแร่ก็คือนี่แหละตักทรายจากในห้วยลำธารขึ้นมาแล้วก็มาร่อนแร่อย่างนี้
ครับ สังเกตยังไงครับ
ก็แร่มันจะมีน้ำหนักมากกว่านะครับ จะอยู่ตรงก้นนะครับ แล้วพวกเอาหินคัดออกแล้วก็เอาทรายออกก็จะเหลือแต่จะเห็นสีดำๆนะครับ
อ๋อเห็นครับที่นี่จะมีแร่กี่แบบครับ
จะมี2แบบมีแร่ดีบุกกับแร่วูลแฟรม
ใครอยากลองมาล่อนนะครับอยากลองมาดูว่าวิถีชีวิตในการที่เขาล่อนแร่เนี่ยทำยังไงก็ลองมาดูนะครับเป็นวิถีชีวิตอย่างหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้สัมปทานไม่มีแล้วนะครับการที่จะมาทำหรือว่าค้าขายเกี่ยวเรื่องของแร่ที่นี้ผิดกฎหมายนะครับ ได้เจอกับเด็กๆกลุ่มหนึ่งถามเขาว่าเขากินอะไรลูกแดงๆอ๋อมันคือมะเดื่อครับก็เลยไปสอยมาเพิ่มมากินกันอีกสนุกสนานฮะกินอันนี้เลยเหรอ
กินข้างในนี้หมดเลยก็ได้
อ๋อ แต่ข้างในเนี่ยมันจะเป็นเจลๆครับก็ลองใช้นิ้วปาดขึ้นมากิน หวาน กลิ่นมันจะเหมือนกับ เหมือนแอปเปิลนะครับ
ที่นี่นะครับเราอยู่กันหลายเชื้อชาติหลายเผ่าพันธุ์ วัดคือสถานที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
ครับ
ทุกคนให้ความเคารพศาสนาพุทธมาก
โบสถ์ที่เห็นตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเก่าอันนี้เป็นศิลปะของไทยหรือว่าเป็นของพม่าด้วยครับ
ครับ ศิลปะไทยๆครับก็ได้บูรณะช่วยกันแต่บางสิ่งบางอย่างต้องปรับตามสภาพนะครับ
ครับ
อย่างเช่นมีการปูกระเบื้องโบสถ์เลยนะครับเพราะใช้วัสดุอย่างอื่นไม่ได้เพราะฤดูฝนเนี่ยฝนจะหนักมาก 4-5 เดือนนะครับ
โอ้
จะเป็นตะไคร่น้ำอะไรก็เลยต้องเป็นกระเบื้องไปนะครับ
ครับ ที่นี่หมู่บ้านมีกี่หลังคาเรือนครับ
พันกว่าหลังคาเรือนแต่อยู่จริง200กว่าหลังคาเรือนนะครับตรงนี้คือที่นี่คือเมื่อก่อนเป็นอาชีพหลักคือทำเหมืองแร่ชายแดนเปิดทำค้าขายได้ปัจจุบันเหมืองแร่หมดสัมปทานลงแล้ว
อ้าวทำไมล่ะครับ ครับ ครับผม
ทางชายแดนก็ได้ปิดลงแล้วทีนี้ได้อพยพโยกย้ายกันไปทำมาหากินข้างล่างก็เลยอยู่กันน้อยนะครับตรงนี้
ครับผมแต่ว่าอยู่กันน้อยจริงๆแล้วเนี่ยงานเทศกาลต่างๆเนี่ยเขาก็เดินทางกลับมา
ครับมาร่วมกิจกรรมกันตรงนี้
ใช่ไหมครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาท่องเที่ยวที่นี่นะครับอย่าคิดว่าอยู่ติดกับชายแดนแล้วมันอาจจะดูว่าน่ากลัวจริงๆแล้วไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้น่ากลัวเลยนะครับที่นี่มีความปลอดภัยไม่มีคดีอาชญากรรมไม่มียาเสพติด
ครับ ครับ
100% เลยครับที่นี่
ครับแล้วก็สถานบันเทิงต่างๆเนี่ยอาจจะไม่มีด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วที่นี่เงียบสงบแล้วก็สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติจริงๆเดินทางมาที่นี่ได้ความสงบกลับไปอย่างแน่นอนครับ ตลอดเส้นทางนะครับของตลาดที่อีต่องนี้นะครับระยะทางประมาณ300 เมตรนะฮะคุณผู้ชมมาแล้วก็สามารถที่จะมาเดินเล่นเลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นทั้งของซื้อของฝากนะครับหรือว่าอยากจะเป็นของที่ระลึกต่างๆซึ่งตอนนี้นะครับแล้วก็มาเจอกับน้องวิทย์แล้วก็เพื่อนๆ3คนนี้นะครับก็เป็นคนที่ร่วมกันนะฮะในการทำของที่ระลึกอันนี้เนี่ยมันคือกิ่งอะไรครับ
ใช่ กิ่งพญาเท้าเอวครับ ส่วนมากชาวอีตองนี่จะแขวนไว้หน้าบ้านนะครับตรงประตู
เมื่อก่อนนี้เขาจะเอาไว้กันภูตผีหน้าบ้าน
ครับใช่ครับ
นี่เป็นคนชาวไทยเชื้อสายพม่าหรือเปล่าครับ
ครับ
แล้วทำไมเราถึงเริ่มคิดที่จะทำของที่ระลึกแบบนี้มันจุดริเริ่มมาจากไหนครับ
คือเราเก็บมาคุณประโยชน์มันก็มี ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้มันขายได้
เป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้ขึ้นมาได้ด้วยให้กับตัวเรา
ครับใช่ครับ ก็เลยลองมาทำเล่นๆดู มาแกะแกะดูนั่งเล่นคือนั่งทำเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองดู
อ๋อ
ก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้ เป็นเหมือนคนครับ แล้วก็เริ่มพัฒนามาเป็นนกสาลิกาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เหมือนกับเป็นเครื่องรางด้วยหรือเปล่าครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็กลายเป็นของฝากนะครับที่คุณสามารถมาซื้อไปฝากใครก็ได้หรือเป็นของที่ระลึกนะครับติดตัวไว้บางทีเนี่ยเอาใส่พวงกุญแจรถกุญแจบ้าน
ใช่ครับ
ไปไหนมาไหนนะครับก็จะได้แบบมีอะไรคุ้มครองไปด้วยในตัวนะฮะ ภูมิใจในหมู่บ้านของเรายังไงบ้าง
ชอบครับ ไปอยู่ในเมืองก็อากาศมันร้อนใช่ไหมครับกลับมาอยู่บ้านที่นี่ดีกว่า
ครับ สบายใจ
ครับสบายใจ
สบายกายด้วย
ครับใช่ครับ
ท็อปแล้วครับ
ภูมิใจ ที่มีหมู่บ้านนี้ครับ
คือถ้าเกิดว่าเราออกไปเรียนข้างนอกไปเอาความรู้อะไรต่างๆแล้วกลับมาอยากจะมาพัฒนาที่นี่ยังไงบ้าง
เอาความรู้ที่ได้ก็มาสอนน้องๆนะครับ
สอนน้องๆต่อไปให้พัฒนาหมู่บ้านของตัวเองให้พัฒนาต่อไปด้วยนั่นเองนะครับ สิ่งหนึ่งนะฮะที่เราเห็นว่าเยาวชนนะครับหรือว่าคนทุกคนรักในบ้านเกิดครับและต่อไปนะครับผมว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาที่นี่อีกเยอะเลยละครับ
อยากจะเห็นธรรมชาติของที่อีต่องเนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวก็ต้องมาซึมซับวัฒนธรรมของชาวบ้านอีต่องเอาไว้นะครับเพื่อให้คนรุ่นหลังแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาที่หลังเนี่ยยังได้เห็นได้เจออยู่นะ
พอมีนักท่องเที่ยวมามากขึ้นความเป็นธรรมชาติมันก็เปลี่ยนไปคนเวลามาการทิ้งขยะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีถ้าเขาไม่ร่วมมือกันช่วย 2-3 ปีผ่านไปมันก็จะแตกต่างกับปัจจุบันเยอะ
ถ้ามาในหมู่บ้านนะครับก็จะเห็นว่าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ยเขาจะมีการทานะครับหน้าเป็นสีเหลืองๆตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเป็นขมิ้นหรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าธนาคา ทำไมมันเป็นสรรพคุณยังไงครับช่วยยังไงกับเราได้บ้างทำไมเขาถึงชอบทาฮะ
อันนี้ช่วยกันแดดได้นะคะ ช่วยให้ผิวเย็น ช่วยให้แบบขัดผิวได้
เขาทาอย่างเดียวหรือเปล่าครับหรือว่าเขามีอย่างอื่นผสมด้วย
ไม่ผสมค่ะ ทาได้เลยค่ะ
ทาได้เลย
อาบน้ำเสร็จเขาก็ทาเลย ทาตั้งแต่ตัวเล็กเท่านี้ค่ะ ทาตอนจนโตอะค่ะ
ครับ ปาดเต็มเต็มปาดเต็มเต็ม
อ่ะ
เป็นแมวเลยแต่เย็นนะเย็น
เย็น
เวลาขูดจากหินแล้วจะเย็นยิ่งกว่านี้แล้วหอมด้วยนะครับจะมีกลิ่นหอมๆด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าจะมาให้ถึงบ้านอีต่องนะครับต้องมาให้ถึงครัวบ้านอีต่องด้วยเพราะว่าอาหารที่นี่นะครับบอกเลยว่าเป็นการบ่งบอกถึงชาวพม่าโดยแท้จริงนั่นเองนะครับอาหารที่นี่เป็นแบบเรียบง่ายครับทำง่ายไม่เสียเวลามากครับอย่างแกงฮังเลหมูเนี่ยนะครับของชาวไทยเชื้อสายพม่าอันนี้เขาเรียกว่า
มัสลา
มัสลานะครับกลิ่นเนี่ยจะคล้ายเครื่องเทศของอินเดียครับหอมมากเราใส่เกลือลงไปฮะ ตุ๋นไว้ประมาณ3 วันนะฮะ
30 นาที ใส่พริกแต่งสี
พริกแต่งสีลงไป
แล้วก็น้ำมะขามตามสุดท้าย
น้ำมะขามสุดท้าย
ก็เสร็จชิมก็จบแล้วค่ะ
โอ้โหหอมมากเลยอะ
หอมมัสลาไหมครับ
หอมครับหอมถ้าเกิดว่าคุณกินแกงฮังเลทางเหนือเนี่ยรสชาติมันจะเป็นเหมือนหวานๆ
ค่ะอันนี้ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
นะฮะ อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะครับมันก็จะเป็นรสชาติแบบนี้แต่ว่าอร่อยเหมือนกันหอมมากอย่างแกงจืดผักหวานเนี่ยก็ไม่เสียเวลานานมากก็ตำเครื่องเสร็จปุ๊บก็ลงไปทุกอย่างใส่ผักก็เสร็จแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
แกงจืดนี่ง่ายมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
แป๊บเดียวก็เสร็จ
ที่นี่เขาชอบกินน้ำปลาหรือว่าไม่ใช้แต่เกลือซะส่วนใหญ่ครับ
ส่วนใหญ่ใช้เกลือค่ะ
มันไม่คาว
เพราะว่าอะไรอ๋อชอบเกลือมากกว่าใช่ไหมครับเสร็จแล้ว
มันไม่ ใช่
โอ้โหเห็นไหมครับง่าย
เมนูที่3คือน้ำพริกกุ้งแห้ง
ๆน้ำพริกกุ้งแห้งนั่นเองนะครับ
น้ำพริกผัดกุ้งแห้ง
อาหารเสร็จแล้วครับโอ้โหน่ากินจังเลยหิวกันหรือยังครับ โอ้โหนะฮะ <laughs> หิวจริงๆนะฮะ นะครับก็มีโอ้โหน่ากินมากเลยแกงฮังเลแล้วก็มีแกงผักหวานแต่น้ำพริกเนี่ยต้องกินกับไข่ต้มนะฮะในต้มมาเรียบร้อยแล้วพี่แดงไม่ใช่คนพื้นเพที่นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่คนแม่สอด
เป็นคนแม่สอด
มาตั้งรกตั้งรากอยู่นี่มากับพ่อกับแม่มาทำเหมืองแร่สมัยก่อน
สองสาวนี่เป็นคนพื้นที่เกิดที่นี่แน่นอนครับพอนักท่องเที่ยวมามันมีอะไรดีขึ้นมาบ้างครับ
เมื่อก่อนเหมือนเป็นเมืองปิดนะคะไม่ค่อยมีคนรู้จัก
เป็นไงครับปัจจุบันนี้คนมาเที่ยวกันเยอะมากรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ ก็มีคนมาเที่ยวกันเยอะวันแตกต่างกับแต่ก่อนเยอะค่ะ
ช่วงเทศกาลเยอะ
ครับอากาศนะครับเขาบอกว่าในช่วงนี้
อากาศดี
นี่คือหน้าร้อน แต่หนาวมากครับอากาศเย็นเนี่ยตอนนี้อากาศสบายมากๆเลยถ้ามายิ่งตอนเช้าเนี่ยอากาศเป็นไงฮะ
สบายมาก บอกหนา
มีหมอกด้วย
<laughs> ถ้าใครไม่เอาเสื้อหนาวมาเป็นไงฮะ
เสียใจด้วยค่ะ
<laughs> เสียใจด้วยนะครับ ตอนเช้าได้ไปตักบาตรนะครับ ก็ได้ลองใส่สโรงนะครับ เป็นแบบหนุ่มพม่าด้วยนี่ ผู้ใหญ่เขาสอนให้ในเรื่องการใส่สโรงฮะเขามีป้ายฟุบฟุบมาฟุบฟุบ เช้าๆอย่างนี้นะครับ เห็นตรงนี้ก็คือเป็นตลาดย่อมๆของที่อีต่องเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับก็จะมีคนนะครับมาซื้อของกันที่ร้านนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีตั้งแต่ของสดของแห้งต่างๆ มากมายนะครับ ให้คุณได้เลือกซื้อกันหลากหลายเลย แม่ค้าจ๋าอันนี้ปลามาจากไหนจ๊ะ
ซื้อมาจากทองภูค่ะ
ทองผาภูมิ บางช่วงนะครับที่นี่นะครับนอกจากปลาแล้วก็หมูนะฮะมีปูด้วยใช่ไหมครับ ปูนี่มาจากไหนอะครับ
มาจากพม่าค่ะ
มาจากพม่าเลยครับโอ้โห ร้านนี้นะครับก็มีขนมขายหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ หน้าตาแปลกๆทั้งนั้น อย่างนี้เนี่ยกระบองจ่อใช่ไหมฮะกระบองจ่อ
ค่ะกระบองจ่อ
นะฮะก็เอามาชุบกับแป้งแล้วก็เอาไปทอด
ค่ะ
แล้วก็ทานกับน้ำจิ้ม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนมกำไร
ค่ะ
หน้าตานะครับจะคล้ายๆโดนัทและที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของขนมจีนครับ อันนี้น้ำยาอะไรจ๊ะ
ง่ายกุดค่ะ
น้ำยากล้วยเนี่ยนะหรือว่าหยวกกล้วยนั่นเองนะฮะตรงนี้ มาทันทีแล้ว มาให้ถึงที่ต้องกินขนมจีน แล้วก็กินขนมพวกเนี้ยอย่างที่เขาบอกถึงจะถึงที่อีต่องนั่นเองครับ เอาขนมจีนถ้วยหนึ่งครับ ครับเรามาอยู่บนเนินช้างศึกนะครับ แล้วก็มีพี่นิพนธ์นะครับพาขึ้นมาเที่ยวด้านบนนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ จะมองเห็นนะครับโดยรอบเลยนะครับว่ามีทิวทัศน์ที่มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ พี่นิพนธ์ครับที่นี่เนี่ยมีความสำคัญยังไงกับเมืองไทยในอดีตบ้างครับ
ก็ที่นี่จริงๆแล้วเป็นเหมืองแร่ก่อน พอเหมืองแร่ไม่ได้ทำเลิกไปแล้วก็ ตชด.ก็ขึ้นมาอยู่เพื่อเฝ้าระวังเพราะมันเป็นแนวเขตแนวชายแดนพอดี
แต่ปัจจุบันนี้ก็
เป็นจุดท่องเที่ยวครับจุดชมวิวสวยสวยงามมาก
ครับ ก็จะมีคนมากางเต็นท์กันนะครับนะบริเวณนี้ก็จะเห็นอยู่ว่าอาจจะมีบางส่วนมากางกันอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับจากฝั่งนู้นข้ามไปเนี่ยก็คือเป็นพม่าแล้ว
อ่า ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าฟ้าเนี่ยเปิดฝั่งนู้นถ้าเรามองไปเนี่ยจะเห็นเป็นทะเลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เป็นทะเลนะครับเป็นทะเลอันดามัน
ทะเลอันดามันครับ
พอมาถึงที่นี่แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันคุ้มแล้วนะที่แบบเราบุกป่าฝ่าดงมาถึงนี่แต่เรามาถึงนี่แบบ มันหายเหนื่อยครับเป๊ะเลยทุกอย่างใช่เลยตรงนี้แหละที่เราต้องการ
อากาศดีแล้วก็วิวสวยทิวทัศน์อะไรต่างๆมันเหมือนกับทางภาคเหนือมาก
เมื่อเช้านะครับได้ลองกินขนมจีนสูตรอร่อยแล้วก็ขนมหลากหลายรูปแบบแล้วนะครับขนมที่ชอบมากๆเลยนะครับก็คือขนมฮาลวา
ฮัลโหล
พอดีพี่เขาจะทำฮะถือโอกาสขอเรียนรู้สูตรเลยทีเดียวว่าทำยังไงมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเตาพร้อมแล้วแป้งก็พร้อมแล้วนะครับเราแป้งใส่กระทะบ้างใช้แป้งอะไรครับ
ค่ะ เปียกเขาเจอค่ะ
แป้งข้าวเจ้านี่คือสาคูนะครับสีเขียวๆแบบนี้นะฮะจะใส่อยู่ในขนมส่วนประกอบสำคัญแล้วก็มีกะทิ
ค่ะ เทค่ะ
มีน้ำตาลต้องใช้เวลากวนประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับ
ค่ะครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีงา
ไม่ใช่งานค่ะ
มันคืออะไรฮะ
บีซีเขาไทยก็ความไม่รู้
อ๋อไม่รู้ความหมายว่าไทยไปว่าอะไรแต่วันนี้ภาษาพม่าเขาเรียกว่าบีเซ เขาใช้เตาอบที่เป็นเตาอบแบบธรรมชาติใช้เขาเรียกกาบมะพร้าวกับถ่านวางข้างบนนะครับแล้วมันก็จะอบหน้าลงไป ถ้าจะให้บอกมันคล้ายๆกับขนมชั้นนะครับต้องลองมาทานดูนะครับ หากถ้าคุณนะครับไปเที่ยวที่บ้านอีต่องแล้วนะครับก่อนกลับเนี่ยก็ลองมาแวะได้นะครับที่ปีล็อกฮิลก็จะเป็นนะฮะศูนย์ที่เรียกว่าให้คุณเนี่ยมาดูทั้งผักสดๆนะครับหรือว่าดอกไม้สวยๆนี่เยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าดอกไม้ที่นี่เนี่ยจะเป็นดอกไม้เมืองหนาวทั้งส่วนใหญ่
ครับ ครับ
อันนี้ฟูเชีย
ครับ
หรือว่าตุ๊กตาญี่ปุ่นนั่นเองครับ
นี่ตุ๊กตาญี่ปุ่นฮะ
ว่านสี่ทิศอันนี้คือมันจะออกสี่ด้านเลยเหรอครับ
ครับ
อันนี้ดอกอะไรครับ
African violet ครับ
African violet
ครับ
ก็จะเป็นสีม่วงนะฮะ ที่นี่คิดค่าใช้จ่ายเข้ามาด้านในไหมครับ
ไม่คิดครับไม่คิด
สามารถเข้ามาดูได้เลย
สามารถเข้ามาได้เลยครับ
นะครับ
ถึงแม้ว่าการเดินทางที่มาในครั้งนี้นะครับอาจจะยากลำบากไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคให้เราเดินทางมาถึงที่นี่ พอเราได้มาเจอกับบรรยากาศ มิตรไมตรีของผู้คนรอยยิ้มการทักทายมันก็ทำให้เรานะครับมีความสุขแล้วล่ะครับ ถ้ามีเวลา นบจะกลับมาที่นี่อย่างแน่นอนครับ และก่อนจากไปวันนี้นะครับหากใครที่อยากจะส่งมอบความรู้สึกดีๆผ่านช่องทางต่างๆสามารถส่งผ่านกันเข้ามาได้นะครับทั้งอีเมลแฟนเพจแล้วก็ตู้ปอนอนะครับโอกาสหน้านบจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสความสุขที่ไหนอีก ต้องติดตามนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย